แล้วเมื่อญิบรีลมีคำสั่งให้นบีอพยพท่านนบีออกจากบ้าน แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นก็คือมือสังหารเนี่ยไม่เห็นนบีคือนบีออกมาปกตินั่นแหละออกมาจากบ้านปกติแต่มือสังหารเนี่ยไม่เห็นอันนี้เป็นหะดีษที่ที่ถูกต้องนะเป็นหะดีษที่ซอฮีห์หรือถูกต้องเป็นรายงานที่ถูกต้อง
ว วจนะท่านนบีนะอ่า
อ่าว่าจะที่ถูกที่ถูกต้องก็คือท่านนบีไปหยิบทรายแล้วก็อ่านอายะกุรอานอ่าซูเราะห์ยาซีน
เออ
อ่าบางบอกว่าอายะที่อายะที่เก้าก็คือวะญะอัลนามินบัยนิอัยดีฮิมซัดดันวะมินคอลฟิฮิมซัดดันฟะอักชัยนะฮุมฟะฮุมลายุบซิรูนอัลลอฮ์บอกว่าและเราได้ สร้างสิ่งกั้น ที่หน้าของพวกเขาที่ด้านหลังของพวกเขา แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยถูกปกคลุมด้วยอะไรบางอย่าง ฟะฮุมลายุบซิรูนพวกเขาจึงมองไม่เห็น
อืม อื
นบีเอาทรายนบีก็นบีก็อ่านแล้วก็โรยไปที่
ม
บนศีรษะของแต่ละคน จินตนาการก็คือเสมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในภวังค์ของตัวเองอะไม่เห็นนบีไม่เห็นไม่ไม่ คือทุกอย่างเหมือนปกติ
อืมอืมอืม
นบีจึงรอดจากการ
เหมือนเหมือนเหมือนมีกระจกล่องหนน่ะอ่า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 
ใช่ใช่ใช่